ได้ความรู้จากคุณหมอกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงดีกว่านะคะ ว่าเขามีแง่คิดแล้วก็มีวิธีการยังไงในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในที่แคบๆค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Pet Lover by Jerhigh ค่ะ โบโชติมานวคุณากรค่ะ ผลงานตอนนี้นะคะ มีละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะน้องหมาของโบเป็นชิวาว่าค่ะเป็นชิวาว่าขนยาวชื่อน้องถุงเงินถุงเงินค่ะ 14 เมษายนนี้ก็จะ2 ขวบเต็มแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้หนูเคยแบบเอ้ยเราอยากไปเดินแบบกับหมาเราอยากแบบถ่ายรายการกับหมาจังอะไรอย่างเงี้ยพอเรามีเราก็รู้สึกว่าเรา happy ถ้าเราได้ทำกิจกรรมอะไรกับเขาแต่ว่าก็เคยแบบ เคยจะได้ไปเดินแบบแต่มันก็ติดงานก็เลยไม่สามารถแล้วก็โอเคคราวหน้านะลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ได้มาถ่ายรายการก็ดีใจก็เนี่ยพาเขาไปอาบน้ำแล้วก็บอกว่าเอ้ยวันนี้เรามาถ่ายรายการกันนู่นนี่นั่น อะไรอย่างงี้ โบเป็นคนที่อยากเลี้ยงสุนัขตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แต่ว่าที่บ้านเขาไม่ให้เลี้ยง แล้วก็พอโตหน่อยเรามาทำงานแล้วเราอยู่คอนโดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยวันหนึ่งที่เราสามารถจะรับผิดชอบเขาแล้วก็เลี้ยงเขาได้ก็เลยคิดว่าเอ้ยพร้อมแล้วก็เลยแบบ ซื้อเขามาเลี้ยงอะค่ะแวบแรกที่เห็นเลยถูกชะตามากก็เลย ตามไปดูตัวจริงเขาตอนนั้นประมาณ 60 วันเองอะค่ะถุงเงิน 60 วันรักมากซื้อเลยตอนนั้นเลยที่เจอเลยซื้อเลยจ่ายเงินเลยหนูเอาเลยแล้วก็คือตอนนั้นเขายังไม่ฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะต้องให้เขาฉีดวัคซีนก่อนแล้วก็ ถึงอีกประมาณ3-5 วันมาเอาได้ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ถุงเงินมาคือดีใจมากประคบประหงมแล้วรักเขามากเขาตัวฝ่ามือเองอะค่ะก็รู้สึกว่า ดีใจคือก่อนที่จะไปเอาเขามาไปดูเขาทุกวันตอนที่เขาฉีดวัคซีนแล้วเราจะรอดูว่าเขาแพ้ไม่แพ้จนคนขายเขาบอกเอาไปเลยก็ได้นะครับไม่น่าจะแพ้แล้วเขารู้ว่าเราแบบอยากได้มากก็คือดีใจนอนไม่หลับมองเขาตลอดอยู่ในกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ตอนเขาเด็กๆเคยตีเขาครั้งหนึ่งร้องไห้น้ำตาไหลเลยแบบ ตัวเล็กนิดเดียวแล้วโดนเราตีเราก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยเสียใจแต่เรารู้สึกว่าอยากจะฝึกเขาตั้งแต่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะนิสัยเขาเป็นสุนัขที่เรียบร้อยว่านอนสอนง่ายเชื่องแต่ว่า ช่วงนี้ไม่รู้เพราะอะไรบางทีก็หงุดหงิดก็แบบขู่อะไรเงี้ยแบบเหมือนงอนหนูก็โอ้ลูกลูกลูก อะไรคะอะไรคะโอ้ ลูก ลูกเป็นไร หลังจากปีใหม่มาเนี่ยเหมือนเขาโตด้วยมั้งคะหรือยังไงไม่รู้ว่าเขาก็เป็นอย่างเงี้ยคือจะนิ่งเห็นไหมอยู่ดีๆก็นิ่งลูก นิ่งเลย แต่ช่วงเนี้ย เหมือนเขาโตเป็นหนุ่มด้วยวัย2 ขวบแล้วด้วยอากาศร้อนหรือด้วยอะไรเขาก็จะหงุดหงิดบ่อยเราก็จะแบบ เครียดเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เขาอารมณ์ดีเหมือนเดิมเพราะว่าจริงๆเขาเป็นคนที่หนึ่งไม่เห่าแล้วก็ ว่านอนสอนง่ายเป็นเหมือนหมาผู้หญิงเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเขาเป็นตัวผู้ก็คือเรามีความสุขที่เราแบบเอ้ย เวลาพาเขาไปไหนแล้วคนมาชอบบอกหมาเราน่ารักหรือมาเล่นกับหมาเราแล้วเราก็รู้สึกว่า มีความสุขและดีใจที่แบบมีเขาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Everywhere that I go, people know me by the way I flow. I keep it moving in the right direction.
แสบๆคือเรียกไม่มาอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบหนูก็งงว่าจะบางหนูก็ตีความว่าเขาติดบางทีเราปล่อยเขามาเล่นอยู่ดีๆเรียกอารมณ์ดีก็มาไม่มาก็คือไม่มาแล้วถอยอย่างเงี้ยถอยแบบ ฉันไม่ออกฉันจะไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้อยู่ดีๆเขาก็เป็นแสบๆอย่างเงี้ยมากกว่าเรียกแล้วไม่มาหลบบ้าง อาบน้ำเสร็จปกติอาบน้ำเขาจะอยู่ในห้องน้ำเขาจะไม่กล้าออกมาหนูก็ไปหยิบผ้าเช็ดตัวจะมาเช็ดให้เขา หายไปแล้วเขาวิ่งลอดใต้ขาออกไปในห้องแบบคือทุกอย่างทั้งๆที่ตัวเปียกไปต่างจังหวัดหนูปวดเข้าห้องน้ำมาก หนูบอกแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวแม่มาปล่อยให้แบบเข้าห้องน้ำหนูไปแป๊บเดียวหนูกลับมาเปิดประตูเขาฉี่ใส่กระเป๋าสะพายหนูเรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าหนูอยู่หนูจะปล่อยเขาออกมาเล่นแล้วก็พยายามเล่นลูกบอลกับเขาหรือแบบหาขนมให้เขาแต่ว่าถ้าเราไม่อยู่หนูก็จะมีคอกให้เขาซึ่งค่อนข้างจะมีบริเวณแล้วก็มีของเล่นอะไรอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าก็ไม่อยากให้เขาเครียดแต่ว่าที่ทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะกัดสายไฟเขาชอบกัดของนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องอาหารก็ปกติอะค่ะให้เขาเป็นอาหารปกติมีอาหารหลักบางทีก็มีขนมเพื่อแบบให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาได้รางวัลหรือเขามีความสุขนอกจากมื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. And remember I'll always be true. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing and hope that my dreams will come true.
ก็อยากจะฝากคนที่จะเลี้ยงสุนัขนะคะโบอยากให้คำนึงว่าหนึ่ง เราพร้อมแล้วยังถ้าเราเอาเขามาเลี้ยงอะโบมองว่าเขาคือหนึ่งชีวิตเลยแล้วเขาก็คิดว่าเขาคือคนและคือลูกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะฝากให้คนที่ยังไม่มีแล้วก็ตัดสินใจดีๆก่อนจะซื้อแต่ว่าคนที่มีสุนัขอยู่แล้วก็อยากจะฝากใส่ใจแล้วก็ให้ความรักกับเขาเยอะๆเพราะโบรู้สึกว่าน้องหมาเขาก็ต้องการความรักเหมือนกับคนแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาคือลูกของเราค่ะ
All my loving, all my loving, I Will send to you.
ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Pet Lover by Jerhigh นะครับ กับทงทงมกจกนะฮะแล้วก็น้องมัทธิวนะครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะฮะ <laughs> กลัว <laughs> หนูกลัวอะไรกลัวหรอกครับกลัว